ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมเป็นใครมาจากไหน โปรดเปิดคลิปเสียงฟัง วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ทั้งเช้าและเย็นนะฮะ และ อยากรู้ว่าผมทำอะไรที่ไหนอย่างไรในขณะนี้ เปิดรายการวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ฟังดูนะครับก็จะรู้ว่าผมทำอะไรอย่างไรบ้าง พี่น้องแฟนๆรายการครับ วันนี้มีเรื่อง สำคัญที่จะมาคุยมาเล่าให้ฟัง ผมตั้งหัวเรื่องว่า สายสัมพันธ์ แฟนรายการและ ทิดบ้วนบางประมา เป็นยังไงครับ คืออย่างนี้ ผมเนี่ยเริ่มจัดรายการมาตั้งแต่ปี ประมาณ 2518 มาเริ่มจริงจัง ก็ 2520 ถ้านับถึงวันนี้ ปี 68 ก็หมายความว่าผมจัดรายการมาแล้วเกือบ 50 ปี โดยเริ่มต้นจากวิทยุ AM สมัยก่อนสายสัมพันธ์ระหว่างแฟนรายการกับผม เราก็มีช่องทางสื่อสาร ทางเดียวครับ คือทางไปรษณีย์ นะทางไปรษณีย์อาจจะว่าทางเดียวก็ไม่ใช่คือทางไปรษณีย์ และอีกทางหนึ่ง ก็คือ การที่ได้ไปพบกันโดยบังเอิญ สมัยก่อนนั้นจะไม่มีคนรู้ว่าผม หน้าตาเป็นยังไง คนฟังเสียงแล้วก็จินตนาการ นะฮะว่าหน้าตาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จนวันหนึ่งบางทีผมก็ออกไร่ออกนา ไปเจอพี่น้องเกษตรกรก็คุยกัน พอคุยกันท่านก็จะ ชักเอ๊ะ จากตอนแรกเอ๊ะเอ๊ะ ว่าเอ๊ะอะไรครับ เขาบอกฟังเสียงคล้ายๆใคร ผมก็ถามว่าใช่ทิดบ้วนบางประมาไหมเขาบอกเออใช่แล้วใช่แล้วโอ้เหรอ โอ้ตัวจริงเป็นอย่างนี้เหรอนึกว่าตัวอ้วนๆโอ้ที่จริงตัวผอมๆเนาะนี่สมัยก่อน ที่เริ่มจัด AM ต่อมา จาก AM ผมก็เริ่มได้รับเชิญให้จัดที่ FM 100.5 ก็เหมือนกันครับ แฟนวิทยุก็ไม่รู้จัก ก็อยากเห็นหน้าเห็นตา ทาง FM 100.5 ท่านก็จัด ให้ผมเนี่ยไปพบกับแฟนรายการอยู่2 ครั้ง ครั้งแรกรู้สึกจะเก็บคนละ500 บาท ครั้งที่2รู้สึกจะ800 บาท แล้วก็รับแค่200 คน ก็ได้ไปเจอไปพูดไปคุยแล้วก็ไปพบปะ แต่ ก็เป็นลักษณะว่าผมเนี่ย คุยคนเดียว บนเวที ท่านได้ขึ้นมาคุยกับผมเนี่ยน้อยมาก ก็มีครับจำได้ครั้งสุดท้ายเนี่ย ก็มี คุณผู้หญิงผู้สูงวัย ท่านหนึ่งคำว่าสูงวัยคือสูงวัยกว่าผม ท่านมาแต่เช้าแล้วท่านแอบไปพบผมเนี่ย หลังเวที แล้วท่านก็มีของขวัญชิ้นเล็กๆมอบให้ผม พร้อมกับบอกว่า มาพบอาจารย์ครั้งนี้แล้ว อาจไม่มีโอกาสได้ มาพบกับอาจารย์อีก เพราะว่าอายุเยอะ และร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง โอ้โหผมก็น้ำตาจะไหล นะครับ ก็ ไม่ได้ถามชื่อแท้ท่านหรอก แล้วก็ไม่ได้ถ่ายภาพกันด้วยในยุคนั้นก็ นะฮะเรียกว่าอยู่แอบอยู่ข้างหลังคนเดียว นั่นก็เป็นการสายสัมพันธ์ที่ได้พบกับแฟนรายการ ทาง FM 100.5 จนกระทั่ง ผมก็ ป่วย เป็นมะเร็ง ปลายปี 63 ปี 64 ใช้รังสี ตั้งแต่ กุมภาถึงเมษา ให้เคโมถึงเดือนกรกฎา แล้วก็อยู่สภาพหมดเรี่ยวหมดแรง แม้ว่าจะเริ่มจัด รายการทาง Facebook YouTube อะไรแล้วก็ตาม แต่เรี่ยวแรงก็ไม่มีเพราะเรื่องอาหารการกินนั้น กินไม่ได้ปากมันเปื่อยปากมันเป็นแผล นะฮะ แล้วก็ เรี่ยวแรงไม่ค่อยมี นะครับ เพราะฉะนั้น แฟนรายการก็เป็นห่วงเป็นใย มันถามไทย นะฮะหลายคน ก็อาสา ขอมาเยี่ยม ขอมาพบ ผมก็ต้อง กราบเรียนท่านว่า ต้องขออนุญาตยังไม่พบใคร เพราะดูสภาพสังขารร่างกายแล้วมันอาจจะดูทุเรศทุรังเพราะว่า จากน้ำหนัก 60 เศษ ลดลงมาเหลือ 49 เรียกว่าพยุงกายก็ลำบากเพราะฉะนั้นจะพูดจะคุยก็ไม่มีเรี่ยวแรง ก็ไม่ได้พบ นะครับ แฟนรายการหลายคนก็ผิดหวัง นะฮะก็มีบ้างบางคนที่ สืบเสาะแล้วก็ บุกมาถึงบ้าน ก็ขอบพระคุณโดยที่ท่านก็มี ของเยี่ยมอะไรต่ออะไรซึ่งเกรงใจมาก จากนั้นมาเนี่ย ก็ตั้งแต่ปี 64 65 66 ก็มีแต่แฟนรายการบอกว่าอยากพบ กับอาจารย์บ้วน อยากมาเจออยากมาเจอคนนั้นบอกมาทีคนนี้บอกมาที ผมก็เลยต้องปรึกษากับทีมงานบอกว่า เราจะปฏิเสธ แฟนรายการหรือว่า จะพบทีละคน เราก็คงจะไม่ไหว นะฮะ ที่สุด เมื่อวันที่ 24 หรือ 25 นี่แหละ ปีพ.ศ. 2566 เราก็เลยจัดงานขึ้น ชื่องานว่า พบ อาจารย์บ้วน ชวนกันคุย นะโดยผมก็ไปเช่า ห้องประชุม ที่ศูนย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน แล้วก็จัดเตรียมอาหารไว้ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่าย ตอนนั้นก็ต้อง รบกวนแฟนรายการว่า ท่านที่จะมาร่วมงาน ก็ขอเก็บคนละ500 บาท เป็นค่าเอกสาร ค่าห้อง ค่าอาหาร ถามว่าพอไหมไม่พอ และผมรับจำนวนจำกัด คือ50คน แต่ว่ามี walk in เข้ามาอีกหนึ่งท่านเป็น51ก็ได้เงินมาประมาณ 15,000 บาท ผมสมทบเงินส่วนตัวลงไปอีก 15,000 บาท ก็เพราะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 30,000 บาท และวันนั้น เราก็ได้พบกัน ความจริงไอ้ตอนพบกันวันนั้นน่ะ ผมเองตั้งใจว่า มาเจอกันแล้วก็มีการแนะนำตัวกันพูดคุยกันเรื่องนู้นนี้นั้น ให้รู้ว่าไผเป็นไผใครเป็นใครมายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ปรากฏว่า ไปไปมามายังไงก็ไม่รู้วันนั้น เริ่มด้วยให้ภรรยาเป็นผู้กล่าวเปิดงาน และผมก็กล่าวต้อนรับแล้วก็คุยกับแฟนรายการ เวลาที่มีอยู่เนี่ย ประมาณเกือบ6 ชั่วโมงมันหายวับไปกับตา ผมก็คุยเป็นคนเดียวส่วนใหญ่ แล้วก็มีแฟนรายการขึ้นมา4ท่าน มาคุย จำได้ว่ามีคุณ มี4ท่านจำไม่ได้แล้วว่าทั้งหมดเป็นใครบ้างแต่ว่า ก็ขึ้นมาคุย เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยได้คุยกัน จนกระทั่งก่อนจะจบเนี่ย ผมก็เห็นว่ามีสุภาพสตรีนั่งหน้า นะท่านหนึ่ง ทราบในเวลาต่อมา ว่าก็คือ คุณนิด นะคุณชมัยพร อีกท่านหนึ่งก็ยังเป็นสาวอยู่แต่จริงท่านเกษียณแล้วนะ ก็คือคุณจินนี่ นะ ซึ่งเป็นอดีตพยาบาลที่ผมเคยรู้จัก และสามี พอ รายการ ปิดงานและ พอมายืนตรงหน้ากันผมก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพอจำได้ก็โผล่เข้ากอดกัน นะอันนั้นเป็นบรรยากาศ ในงานพบ อาจารย์บ้วนชวนกันคุยเมื่อปี 2566 เพราะฉะนั้น แฟนรายการหลายคน ที่ยังไม่ยอมเดินทางกลับแล้วก็มาคุยกัน ก็บอกว่า เราน่าจะต้องพบกันอีกเพราะวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลย แล้วก็มีการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับ รู้สึกเขาจะใช้กลุ่มไลน์ว่า ทิดบ้วนแฟมิลี่ ครอบครัวทิดบ้วน นะ จากนั้น ก็ได้มีการนัดหมาย มาพบกัน เป็นระยะระยะ ก็ ผมเป็นเจ้าภาพบ้าง เวียนไปบ้านคุณจินนี่บ้าง เวียนไปบ้านคุณชมัยพรที่ สมุทรสาครบ้าง นะแล้วก็เวียนมา กันไปกันมาจำได้ว่า สองครั้งสุดท้ายคือ ที่ อยุธยาและสิงห์บุรีสิงห์บุรีเราเพิ่งพบกัน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองเมื่อวันที่1มีนาคม แฟนๆรายการครับ ตอนพบกันแรกๆก็ หลายคนก็เอาข้าวของมาฝากอาจารย์บ้วนนู่นนี่นั่น ผมก็เกรงใจผมก็ตั้งกติกาบอกว่า เวลาเรามาพบกัน ไม่ต้องเอาอะไรมาฝาก ห้ามเอาอะไรมาฝาก <laughs> แต่ว่า ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ตอนหลังนี่ผมเลยไม่ห้ามแล้ว ก็ปรากฏว่าแฟนๆก็ หิ้วต้นไม้มาบ้างอาหารการกินมาบ้าง นะแล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนกันเอามาให้กัน จนครั้งล่าสุดก็คือ เมื่อวันที่1มีนาคมเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็ไปพบกันที่บ้านนายตำรวจใหญ่ ท่านหนึ่งซึ่งเกษียณอายุแล้ว นะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านสุภเกียรติ นะครับ แล้วก็ภรรยาท่าน ก็คือคุณนวลจันทร์ อดีต รองสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรี ท่านก็เปิดบ้านริมน้ำ เจ้าพระยา นะอยู่ที่สิงห์บุรี ต้อนรับ ชาวคณะของเรา นะ เราก็นัดหมายกันแล้วก็ไป วิธีการเราไปพบกันก็คือว่า ใครสะดวก หิ้วอาหารอะไรมาก็เอามาบางคนเอาขนมจีนมาบางคนเอาพายไก่มาเอาไข่ต้มมาเอาไข่มาให้กัน แล้วก็มีขนมเค้ก นะมีปลาดุกฟูแดด เดียวเขาเรียกปลาดุกแดดเดียว นะแล้วก็มีน้ำมัดดัน โอ้มีสารพัดแหละ โอ้เรียกว่าอาหารการกินนี่ล้น ชนิดที่ต้องห่อกลับบ้านกันเลย แต่บรรยากาศวันนั้นเนี่ยเราก็ เริ่มพบกันที่ จุดนัดหมาย ท่านสุภเกียรติก็นัดหมายว่าเราไปพบกันที่เทวรูป พระพรหม อยู่ตรงวิทยาลัยเกษตรกรรม สิงห์บุรี ถ้าใครเดินทางสายเอเชีย นะจะขึ้นนครสวรรค์ ถึงสิงห์บุรีท่านมองซ้ายมือ จะมีเทวรูปที่หลวงพ่อจรัญท่านได้ สร้างไว้ นะฮะ เราก็ไปรวมตัวกันที่นั่น นะครับ ก็ปรากฏว่า พอรวมตัวกันเรียบร้อย ผมก็แวะคนอื่นก็ไปไหว้เทวรูปอะไรต่ออะไรก็ว่าไป ผมก็เดินวนรอบๆตรงจุดนั้นก็สวยงาม เขาก็จัดเป็นสวนดอกไม้ก็มี ดอกดาวเรือง แล้วก็มีสวนผัก ประดับ กับดอกดาวเรืองเป็นรูปตัวแอลโดยปลูกกะหล่ำปลี ข้างๆเทวรูป ก็มีต้นประดู่แดง สวยฮะประดู่แดง นะครับแล้วก็ด้านอีกข้างหนึ่งกับข้างหลังก็ปลูกมะม่วงโอ้ลูกกองอยู่เต็มเลย นะครับ ผมก็ ทำบุญ โดยการที่ช่วยอุดหนุนลอตเตอรี่ ที่รู้ว่าขายไม่ได้แน่ พอเลขมันลง00000อะไรเงี้ย ก็คนขายต้องขาดทุนแน่ๆผมก็รับซื้อไว้หมด นะครับ ซึ่งรายละเอียดท่านไปฟัง ที่ FM 100.5 ที่ผมเล่าให้ฟังไว้ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วหลังนั้นคณะเราก็เดินทางไปบ้าน ท่านสุภเกียรติและก็คุณนวลจันทร์ นะครับ เมื่อไปที่บ้านโอ้บรรยากาศดีครับ เป็นบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ เรียกว่า น้ำลงไปเยอะเลยอะ ระยะทางจากตัวบ้านถึง น้ำเนี่ยถึงประมาณ10กว่าเมตร แต่ถ้าเจ้าของบ้านชี้ให้ดู บอกว่าเมื่อปี64เนี่ย น้ำท่วม ตัวไปยืนเนี่ยประมาณ2เมตรกว่า น้ำท่วมตัวบ้านนะตัวบ้านนะ อีก ประมาณ2เมตรกว่าเลยครับ นะท่วมเข้าบ้านเลย มันบ้านริมน้ำเขาก็จะไม่ค่อยมีข้าวของอะไร นะก็เป็นที่เลี้ยง รับรองพวกเรา แล้วก็ไปเจอต้นไม้เดี๋ยววันหลังผมคุยรายละเอียดให้ฟัง ซึ่งต้นไม้บางต้นผมไม่เคยเห็นนะ อย่างต้นชำมะเลียง ผลมันดูคล้ายๆเหมือนลูกว่าแต่ไม่ใช่ลูกว่าเขาเรียกลูกชำมะเลียง นะครับแล้วก็มีไผ่กิมซุ่ง อยู่ริมชายน้ำ นะแล้วก็ ต้นไม้หลากหลาย ครับชาวคณะของเราก็ไปดื่มน้ำชากาแฟกัน พอสมควรแก่เวลา ท่านสุภเกียรติและคุณนวลจันทร์ก็พาไปไหว้พระ รู้สึกจะเป็นพระนอนที่สิงห์บุรี แล้วก็ไปที่ตลาดบ้านระจันตรงนี้ผมไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าผมคนแก่ตื่นเช้ามาผมก็ ขอพักอยู่ที่บ้านนั้น แล้วก็ได้นั่งคุยกันกับ เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่ง ซึ่งก็เกษียณอายุมาแล้วเป็นลูกน้องคุณนวลจันทร์ เขาก็มาติดตั้งคาราโอเกะ นะเขาก็ไปเที่ยวตลาดบ้านระจัน แล้วก็ไปชมอนุสาวรีย์วีรชน ที่สิงห์บุรี แล้วก็กลับมาก็ร่วมรับประทานอาหารพอเริ่มทานอิ่มก็เริ่มร้องเพลงคาราโอเกะทำพิธีอวยพรวันเกิดให้กับแฟนรายการของเราท่านหนึ่งคือคุณจินนี่ นะมอบของขวัญอะไรต่ออะไรกันแล้วก็ร้องเพลงกันสนุกสนานแล้วก็ได้พูดคุยกัน ผมเองก็มีของไปฝาก ก็เป็นของฝากโดยที่หลาน8ขวบ เป็นคนทำ นะฮะก็เป็นห่วงยางหนัง นะจะไม่ใช่หนังสติ๊ก นะเป็นหนัง ห่วงเล็กๆซึ่งเขาเอามาร้อย เป็นกำไลข้อมือ ผมก็มอบให้กับแฟนรายการแล้วก็บอกว่า นี่คือ กำไล ถ้าเราจะบอกว่ากำไลออกเสียงลอลิง ก็คือสวมใส่มือไว้เอาเวลาคิดถึงอาจารย์บ้วน หรือจะเก็บพกติดตัวไว้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราบอกกำไร รอเรือ ก็แปลว่า มันเป็นเครื่องหมายที่บอกว่า เราเกิดมาที่เรามีอยู่ทุกวันเนี้ย มีบ้านมีรถมีนู่นนี่นั่นเสื้อผ้าอาภรณ์ แสดงว่าชีวิตเราเนี่ยกำไร เพราะเมื่อเราเกิดมาเรามาแต่ตัว เราไม่ได้มีอะไรติดตัวมาเลย งั้นถ้าเราคิดได้อย่างนี้ เราจะมีความสุข นะ เราจะไม่ทุกข์ และผมก็บอกว่า ในกำไรเนี่ยว่าก่อนจะเอามาทำเนี่ย มันจะเป็นวงวง เหมือนที่เราอยู่กันเนี่ย นะคนนี้อยู่วงการตำรวจคนนี้อยู่วงการสาธารณสุข นะมีนายทหารอากาศมีนายทหารเรือ นะมีครูอยู่วงการศึกษาเห็นไหมวงการทหารวงการตำรวจวงการศึกษา วงการเพลงและวงการ ทางด้านกฎหมาย นะก็มี ทนายความร่วมอยู่ด้วย และมีพ่อค้านักธุรกิจ นะครับ และผมในแวดวงการเกษตรเราใช้การเกษตรมาร้อยพวกเรา เข้ามาเป็น กำไรเดียวกันเป็นห่วงโซ่เดียวกันที่เราห่วงหาอาทร ซึ่งกันและกัน นั่นก็เป็นของที่ทิดบ้วนบางปะมะนำไปมอบให้กับแฟนๆรายการและเราก็ร้องเพลงกันคุยกันถ่ายรูปด้วยกันจนกระทั่ง 16:30 น.เราก็อำลาเจ้าภาพ ก็ต้องขอบพระคุณท่านสุภเกียรติและก็คุณนวลจันทร์ แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนั้นยังมีเรื่อง เล่าให้ท่านได้ฟังอีกพอสมควรทีเดียวเอาไว้โอกาสต่อไปผมจะคุยให้ท่านได้ฟังนะครับในหัวข้อสายสัมพันธ์แฟนรายการกับทิดบ้วนบางประมาก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มีโอกาสไปร่วมงานผมทราบว่า อีกหลายคน นะอยากไปร่วมงานแต่ ไม่รู้จะไปยังไงเพราะว่าไม่รู้ข่าว เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์ อย่างนี้เป็นต้น นะครับท่านสุภเกียรติอดีตนายตำรวจใหญ่ก็บอกว่า อยากให้ตั้งเป็น ชมรม ศิษย์อาจารย์บ้วนอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าผมไม่กล้า นะแต่ว่าถ้าท่านจะทำกันเองก็แล้วแต่ นะครับก็ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่นำข้าวของมาให้กันและกันเพราะว่า ถ้าเป็น เครือญาติอาจารย์บ้วนต้อง รักกัน แล้วก็มีอะไรแบ่งปันกันนะครับและนี่คือสายสัมพันธ์แฟนรายการกับทิดบ้วนบางประมาครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร